นี้เราจะมาทำน้ำตาลเคี่ยวกันนะคะ น้ำตาลเคี่ยวเนี่ยเพื่อเราเอาจะไปทำ เป็นส่วนของน้ำยำนะคะ เราจะใช้นะคะ น้ำตาล ปี๊บก็ได้ น้ำตาลโตนดก็ได้ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ แต่ทางที่ดีให้ใช้ น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวจะอร่อยที่สุดเนาะ300 กรัมนะคะ300 กรัมส่วนนี้เนาะ แล้วก็น้ำปลา5 ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ น้ำปลา5 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า50 มล.นะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก3 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ กวนจนเดือดนะคะ น้ำมะขามเปียก3 ช้อนโต๊ะ เราจะเอาไปตั้งไฟกันนะคะ อันนี้เราจะกวนไฟอ่อนนะคะ กวนไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดนะคะ เดือดนะคะ เดือดแล้วเคี่ยวเขาสักพักหนึ่งเนาะ เคี่ยวเขาสักพักหนึ่งแล้วเราแบบว่า มาดมมาค่ะ ว่าแบบเคี่ยวไปจนแบบว่า เราไม่ได้กลิ่นมะขามแล้วอะนะ แล้วเราก็ชิมรสเอาค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เคี่ยวต่อนะคะ แล้วก็เบาไฟก็ได้นะ เดี๋ยวเขาจะล้นหม้อนะจ๊ะ เนี่ย เคี่ยวต่อจนแบบว่าให้เราไม่ได้กลิ่นมะขาม ให้เราไม่ได้กลิ่นน้ำมะขามอะค่ะ เนี่ย เคี่ยวต่อไปเลยเนาะ เดี๋ยวกุ้งจะเบาไฟนิดนึงนะ เดี๋ยวจะล้นหม้อเนาะ หรือคนตลอดเวลานะคะ อันนี้เคี่ยวต่อมาประมาณ5 นาทีนะคะ เราจะไม่ได้กลิ่นของมะขามโชยขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะพอได้เลย แล้วก็พักไว้ให้เขาเย็นเนาะ พอพักให้เขาเย็นแล้วเก็บใส่ขวดโหล แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทำยำวันหน้าได้เลยนะคะ อันเนี้ยถ้าเขาเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะข้นขึ้นมาอีกนะคะเขาก็จะสีเขา ก็จะหนืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ หลังจากที่เขาเย็นนะจ๊ะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ผลิตผลงานดีๆนะคะ ทั้งใน Facebook และใน YouTube นะคะ สวัสดีจ้า